จุดประสงค์การจัดงานในวันนี้นะคะ Ultra V World Aesthetic Forum ค่ะ ก็จะเป็นงานประชุมแพทย์เชิงวิชาการและปฏิบัติการ จุดประสงค์เพื่อให้แพทย์นะคะได้ทำการเรียนรู้ product หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็นำผลิตภัณฑ์เหล่านั้นไปใช้ให้ถูกต้องเพื่อให้คนไข้ได้รับความปลอดภัยสูงที่สุดค่ะ ก็วันนี้เป็นการ practice ทั้งในเรื่องของ lecture ทั้ง คุณสมบัติของตัวยา เรียนรู้ในเรื่องของ anatomy เรียนรู้วิธีการฉีดทำอย่างไรให้ถูกต้องและใช้อย่างถูกต้องค่ะ อันนี้ของเราต้องบอกว่าเราเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ ในกลุ่มของ BioStimulator ค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มของสารตัวหนึ่งที่กระตุ้นสร้างคอลลาเจนจากภายในนะคะ จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของไฮยาฟิลเลอร์จริงๆ ของเราจะเป็นตัวใหม่ที่เป็น multiphasic เจ้าแรกของโลกค่ะ เราใช้เทคโนโลยี R Square เทคโนโลยีเป็น patent ก็คือจดสิทธิบัตรเฉพาะของบริษัท Ultra V เลย มันทำให้ตัวเนื้อของฟิลเลอร์ค่ะ มีการยกยึดเกาะดีขึ้น มีความเรียบเนียน ตัวนี้มีงานวิจัยของทางการแพทย์ด้วยว่าฉีดแล้วบวมน้อย แล้วก็มีความปลอดภัยสูง